TAIWAN แฉจีนเร่งสะสมกำลังทหาร อีกทั้งยังเล็งขีปนาวุธ 1,400 ลูกเข้าใส่ เพื่อเตรียมถล่มในปี 2020 สำนักงานตำรวจอังกฤษเริ่มโครงการสรรหาตำรวจที่มีความจำเป็นเลิศ เพื่อช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุร้ายได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ร่วมชมการแข่งขันเป็ดยางลอยน้ำในเซี่ยงไฮ้ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2557
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงศ์ชัยค่ะ กลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะสำหรับเกาะกระแสโลก 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ค่ะ มีอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเราสองคนสดๆ พร้อมกันทั่วโลกที่ www.bugaboo.tv ค่ะ รวมถึงร่วมพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับรายการเข้ามาได้ผ่านแฟนเพจของเราใน Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ
ครับผมพูดถึงเกาะ TAIWAN นี่ไม่ได้มีสถานะว่าเป็นประเทศอย่างเป็นทางการนะครับเนื่องจากสหประชาชาติเนี่ยจะยอมรับว่าประเทศจีนมีเพียงประเทศเดียวนั่นก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือว่าจีนแผ่นดินใหญ่อย่างที่เรานิยมเรียกกันนั่นเองนะครับแล้วจีนเองนี้นะครับก็ถือว่าเกาะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
TAIWAN เนี่ยเป็นเพียงดินแดนส่วนหนึ่งของเขานะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่จะยึดเอาเกาะ
อืม
TAIWAN เนี่ยมาเป็นของตัวเองอย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะและล่าสุดค่ะกระทรวงป้องกันตัวเองของ TAIWAN ค่ะก็ได้ทำรายงานขึ้นมาฉบับหนึ่งค่ะซึ่งมีเนื้อหาเนี่ยระบุว่าจีนกำลังที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะบุกถล่ม
ครับ
TAIWAN ในปี 2020 หรือว่าอีก 7 ปีนับจากนี้ค่ะแล้วก็มีหลักฐานยืนยันด้วยนะคะในรายงานนี้เนี่ยเขาระบุว่าจีนกำลังเพิ่มแสงยานุภาพทางทหารอย่างเต็มที่เลยที่สำคัญค่ะมีการตั้งขีปนาวุธแล้วก็เล็งเป้าเนี่ยมาที่เกาะ
ครับ
TAIWAN มากถึง 1,400 ลูกเลยเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ทางการ TAIWAN เนี่ยมีการระบุวันเวลาที่จีนจะยิงถล่ม TAIWAN ไว้อย่างชัดเจนนะครับนับตั้งแต่ TAIWAN แยกตัวออกจากจีนเมื่อ 64 ปีก่อนซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเปิดเผยโดยกระทรวงป้องกันตนเองของ TAIWAN นะครับที่จัดทำเป็นรายงานแล้วก็เพิ่งนำออกมาเผยแพร่ไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ค่ะในรายงานที่ว่านี้นะคะก็บอกด้วยค่ะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะจีนได้ทยอยนำขีปนาวุธไปติดตั้งตามแนวชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจนเดี๋ยวนี้ค่ะจีนมีขีปนาวุธเนี่ยอยู่ในแถบนั้นนะคะมากมายถึง 1,400 ลูกแล้ว
ครับ
และทุกลูกค่ะเล็งเป้ามาที่เกาะ TAIWAN ทั้งสิ้นค่ะ
ครับเท่านั้นยังไม่พอเมื่อเทียบกำลังทหารกันแล้วนะครับต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะครับคือปัจจุบันเนี่ยทหารของจีนมีทั้งสิ้นราว 2,270,000 นายนะครับ
ค่ะ
ส่วน <coughs> ขออภัยนะครับในขณะที่กองทัพ TAIWAN เนี่ยมีกำลังพลที่ประจำการนะครับเพียง 240,000 นายเท่านั้นคือจีนมีทหารมากกว่า TAIWAN ถึง 10 เท่านั่นเองนะครับ
ค่ะแล้วเรื่องของงบประมาณด้านกลาโหมของจีนกับ TAIWAN เนี่ยก็แตกต่างกันถึง
ครับ
10 เท่าเช่นเดียวกันค่ะอย่างปีนี้ค่ะจีนใช้งบประมาณด้านการทหารไปทั้งสิ้นประมาณ 116,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็เกือบ 4 ล้านล้านบาทเลย
ครับ
ขณะที่ทาง TAIWAN ค่ะใช้งบประมาณด้านการทหารไปราว 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 300,000 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับเรื่องนี้ทางเจ้ากรมวางแผนยุทธวิธีของ TAIWAN นะครับก็ออกมายอมรับว่าไม่มีทางที่ TAIWAN เนี่ยจะไปแข่งขันอะไรกับจีนได้
ค่ะ
แต่ก็จะ TAIWAN เนี่ยก็จะไม่อยู่นิ่งเฉยๆนะครับแล้วก็รอวันถูกโจมตีแต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วก็แผนการที่รับมือที่ดีที่สุดที่ TAIWAN กำลังคิดได้ตอนนี้นะครับก็คือมีการกำหนดไว้แล้วคือ ตอนนี้เนี่ยสามารถเปิดเผยได้นะครับ
ค่ะ
ก็มีเพียงแค่ว่ากองทัพ TAIWAN เนี่ยที่จะใช้งบประมาณที่ได้มานะครับอย่างเหมาะสมที่สุดและที่ลงมือทำไปแล้วก็คือการตั้งฐานทัพขนาดเล็กกระจายตัวอยู่ตามพื้นที่หลายแห่งนะครับถ้าหากเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะได้ไม่มีเป้าหมายใหญ่ๆให้จีนได้โจมตีนั่นเองแล้วส่วนที่เป็นฐานทัพเล็กๆเนี่ยก็จะสามารถแบ่งมาช่วยเหลือกันได้นั่นเองนะครับ
ค่ะในรายงานฉบับที่ว่านี้ค่ะก็ยังบอกด้วยว่าในอดีตนะคะจีนอาจจะไม่กล้าโจมตี TAIWAN เพราะว่าจีนยังไม่แข็งแกร่งพอแล้วก็ยังเกรงว่าสหรัฐเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือ TAIWAN ได้
ครับ
รวมถึงยังกลัวที่จะถูกนานาชาติประณามค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วจีนเข้มแข็งขึ้นค่ะจนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจรายใหม่ของโลกและในดินแดนแถบนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าจีนแทบจะไม่จำเป็นต้องกลัวใครอีกต่อไปที่สำคัญค่ะจีนยังมั่นใจอีกด้วยว่าหากสหรัฐเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
TAIWAN จริงๆกองทัพอันเกรียงไกรของจีนก็จะสามารถรับมือแล้วก็ขับไล่สหรัฐเนี่ยออกไปพ้นหูพ้นตาได้แน่นอนเลยค่ะ
ครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของทางฝ่าย TAIWAN แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับส่วนจีนเนี่ยยังคงปิดปากเงียบแล้วก็ไม่มีใครหรือว่าหน่วยงานไหนเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้แม้แต่รายเดียวนะครับมีเพียงก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับที่ทางการจีนเนี่ยได้ออกมายืนยันว่าการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพที่จีนกำลังเร่งทำอยู่ในตอนนี้ก็เพียงเพื่อป้องกันอธิปไตยของตัวเองเท่านั้นนะครับไม่มีเจตนาที่จะไปรุกรานคนอื่นอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะแต่ถ้ามองเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับ TAIWAN ค่ะก็เรียกได้ว่าดีขึ้นมาเป็นลำดับไปค่ะนับตั้งแต่พรรคก๊กมินตั๋งนะคะที่ดำเนินนโยบายประนีประนอมกับจีนชนะการเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ
2008 ค่ะและนายหม่าอิงจิวก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีทั้งสองฝ่ายก็มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการร่วมมือทางด้านการค้า รวมถึงการท่องเที่ยวด้วย แถมล่าสุดค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ยังได้พบปะหารือกับนายเหลียนจ้านนะคะ เป็นผู้แทนพิเศษของ
ครับ
TAIWAN นั่นเองที่ร่วมการประชุมเอเปกที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียค่ะ
อืม ครับ อืม
ซึ่งประธานาธิบดีสีเนี่ยก็ได้บอกกับนายเหลียนว่าจะหาทางออกที่ดีที่สุดระหว่างจีนกับ TAIWAN ก็คือเป็นการเจรจาทางการทูตค่ะซึ่งที่ผ่านมาค่ะ
อืม ครับ
แม้จะมีการสะดุดหรือว่าชะงักไปบ้าง แต่ว่าจีนก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะสามารถรื้อฟื้นความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมครับถ้าดูกันตามเหตุผลจริงๆแล้วนะครับผมเชื่อว่ายังไงจีนเนี่ยก็คงไม่ใช้กำลังหรือว่าความรุนแรงเนี่ยเข้าจัดการกับ TAIWAN แน่ๆนะครับเพราะว่าดูยังไงแล้วได้ไม่คุ้มเสียอย่างแน่ๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทาง TAIWAN เนี่ยเขาฉวยโอกาสจังหวะที่สหรัฐประกาศนะคะที่จะเข้ามาดูแลให้ความช่วยเหลือมิตรประเทศในเอเชีย
อืม อ๋อ
จังหวะนี้แหละเป็นการเรียกร้องความสนใจให้สหรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็คอยดูแล
ครับผม
TAIWAN ด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ